พี่เป๊ปสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับคุณวาสนพงศ์ไปยูเครนเลยนะแม่วันนี้
อืม ครับ เอาก่อนสั้นๆซะก่อนเดี๋ยวจะได้เข้าการเมืองพี่เป๊ป
โอ้มันสั้นๆไม่ได้เลยยูเครนนี่มันต้องยาว
ใช่ไหม <laughs> เอามาเลยมาเลย
มันเริ่มยูเครนก่อน
เออ
ยูเครนวันนี้เข้าประชุม summit ของนาโต้เนาะ
ครับ
แล้วก็ประชุม G7 ด้วยที่กรุงบรัสเซลส์
อือฮึ ครับ
แล้วก็ไบเดนก็ไปเนี่ยวันนี้ก็ไปแล้วก็ คงจะต้องมีการพูดคุยหารือกันแต่ว่าประเด็นใหญ่ของนาโต้วันนี้ก็คงจะต้องพูดในเรื่องของการเพิ่ม
คนอืมอืมอืม
มาตรการ ด้านการทหารความช่วยเหลือเนี่ยครับ
ครับ อืม
ซึ่งก่อนที่จะประชุมนี่ทางเจนสโตเทนเบิร์กเนี่ยเลขา นาโต้นี่ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าก็จะมีการ ปรับแผนในส่วนของการวางกำลังเพิ่ม
อือฮึ
ประเทศละ1กองพันเลยนะเยอะมากนะครับ
อืมห้าอืม
คือจะวาง4กองพันเนี่ยครับ
อืม
ในประเทศยุโรปตะวันออกซึ่งที่ไปวางนี่ก็ไม่มีประเทศไหนที่ติดกับรัสเซียนะ
อืมอืม
ก็จะมีสโลวาเกียนะครับ
ครับ
มีฮังการี
อืม
แล้วก็มีโรมาเนีย
ครับบัลแกเรียอืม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 
ซึ่ง3 ประเทศนี้ก็ แล้วก็จะมีในส่วนของบูลแกเรียด้วย
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่บอกถึงการปรับในส่วนของ นาโต้เองนะครับเพราะว่านาโต้เองก็ย้ำตลอด
ครับ
ว่าสงครามยูเครนนั้น ยูเครนไม่ได้เป็นสมาชิกนาโต้เพราะนั้นก็ทางนาโต้เองก็จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง
อืมอืม
ข้อตกลงในสนธิสัญญาที่บอกว่า กระทำกับประเทศหนึ่งก็จะมีผล ต่อทุกประเทศในกลุ่มนาโต้นะก็จะไม่มีผลในเรื่องนี้แต่ว่า
อืม อืมอืมอืม ครับ อือฮึ
สิ่งที่มีความกังวลกัน แล้วก็พูดกันตลอดที่ผ่านมาเนี่ยครับมันก็มีสมาชิกในกลุ่มของนาโต้เนี่ยให้สัมภาษณ์เหมือนกับว่าควรจะต้องมี กองกำลังรักษาสันติภาพ
ครับ
เข้าไปอยู่ในยูเครนคือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยครับมีนายก จาก4ประเทศเนาะ
ฮะ
ก็3ประเทศก็มีโปแลนด์
อืม
มีเช็ก
อืม
แล้วก็มีสโลวาเกียเนี่ยครับ
อ๋อที่ไปที่เคียฟอือฮึ
เข้าไปยูเครน
อ่าใช่
ไปเจอเซเลนสกี้
ครับ
แล้วก็ทางนายกโปแลนด์เนี่ย
อืม
ก็ไปเสนอความเห็นในลักษณะว่ามันควรจะต้องมีกองกำลังรักษาสันติภาพเข้าไปอยู่ในยูเครนอันนี้ก็คงเป็นการพูดเหมือนกับว่าถ้ามันมีข้อตกลงหยุดยิง
ครับ อือฮึ
แล้วก็ต้องมี peace keeping force อะไรเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ตรงนั้น
อือฮึ ครับ
หลังจากแสดงความเห็นอย่างนี้ครับ
อืม
ทางเซอร์เกย์ ลาฟรอฟนะครับ
อืม
ท่านก็เป็น รัฐมนตรีต่างประเทศของทางรัสเซีย
รัฐมนตรีอืม ครับ
แล้วก็แสดงความกังวลในเรื่องนี้เลยบอกว่าเฮ้ย ถ้าเอากองกำลังของนาโต้เนี่ยครับกองกำลังรักษาความมั่นคงความสงบเนี่ยครับ
อืม
มันก็ต้องเป็นกองกำลังของนาโต้แน่นอนเพราะว่านาโต้นั้นมี30ประเทศ
ครับ
อยู่ในยุโรปและก็ในยุโรปตะวันออกนะครับ
อืม
ทางเซอร์เกย์ ลาฟรอฟเนี่ย ก็แสดงความกังวลในเรื่องนี้ว่าเฮ้ยถ้าเอากองกำลังสันติภาพเข้ามานี่มันก็จะกระทบ กับทางรัสเซียโดยตรงนะ
อือฮึ
แล้วไอ้ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็อาจ จะขยายวงนะกลายเป็นความขัดแย้งขึ้นมาอะไรเนี่ยครับ
อืม อืมอืม
ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้ววันนี้ครับ ที่เล่ายาวมาถึงตรงนี้เพื่อเห็นว่าวันนี้ทางนาโต้
อืม
summit จะประชุมกัน
ครับ
แล้วก็มีการพูดกันว่านายกโปแลนด์เนี่ยอาจจะเสนอแนวคิด ลักษณะอย่างนี้นะครับในที่ประชุม summit ก็ต้องรอดูว่าผลการประชุมจะเป็นยังไงแต่ว่าเรื่องนี้นี่เมื่อช่วงเช้านี่ผมก็ดูของทางสำนักข่าวต่างประเทศนี่ก็มีการ Sky News เนี่ยครับ
อือฮึ
เขาไปสัมภาษณ์อุปทูตของรัสเซียประจำ UN เนาะ
อา
คุณเดมิทรีโปลายานสกี้เนี่ย
ครับ
นักข่าวก็ถามเลยว่าเฮ้ยไอ้ความเป็นไปได้ที่มันจะเป็นสงครามนิวเคลียร์หรือไม่เพราะตอนนี้ที่ถ้าเราดูสื่อกระแสทางซีกตะวันตกนะครับ
ใช่ อืม
ก็พยายามนำเสนอข่าวให้เห็นว่าเนี่ย
เรื่องนิวเคลียร์อือฮึ
รัสเซียเนี่ยพยายามจะใช้ อาวุธสารเคมีเนาะ
ครับอืม
แล้วก็พูดถึงความเป็นไปได้อาจจะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ด้วยเพราะว่าตอนช่วงหลังจากบุก
อืม
ยูเครนแล้วนี่ปูตินก็บอกครับว่าเฮ้ยถ้ามันมีประเทศที่สามก็คงหมายถึงในนาโต้เนี่ยครับ
อือฮึ
เข้ามาแทรกแซงมาเกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ
ก็เตรียมพร้อมได้เลยนะอาจจะมีผล ตอบรับผลที่จะตามมา consequence เนี่ยครับ
อือฮึ
ที่มันจะรุนแรงอย่างที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนปูติน
อา
ไม่เคยใช้คำว่านิวเคลียร์เนาะ
พูด ครับครับ
แต่ว่าการพูดลักษณะนี้คนก็มองว่าเฮ้ยมันหมายถึง
มันใช่นิวเคลียร์อืมครับครับ
อาวุธนิวเคลียร์ไหม แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยครับก็มีทาง รัฐมนตรีต่างประเทศของทางอังกฤษนะครับ
อืม
แล้วก็ทางรัฐมนตรีต่างประเทศของทางสหรัฐเองก็พูดในสถานการณ์เหมือนกับว่ามันอาจจะขยายตัวกลายเป็นการเผชิญหน้าระหว่างนาโต้กับทางรัสเซีย
อืม
ทางปูตินเลยก็เลยสั่งการเลยว่า alert เตรียมพร้อมในส่วนของ
อืม
กองกำลังป้องกันนิวเคลียร์เนี่ยครับ
นิวเคลียร์อืม
อันนี้มันก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงบุกยูเครนวันที่ 24 วันนี้ก็เข้าวันที่ทั้งหมด 29 วันแล้วนะครับ
ครับอืม
เดี๋ยวผมคัดเสียงของดิมิทรีโพลายาสกี้นะครับ
อืม
ตอบคำถามนักข่าวในเรื่องไว้มันเรื่องนิวเคลียร์เนี่ย มันมีความเป็นไปได้อย่างไรหรือไม่ซึ่งท่านอุปทูตก็บอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่ารัสเซียเนี่ยถูก provoke ถูกยั่วยุถูกโจมตี
อืม อืม
จากทางนาโต้หรือไม่นะครับ
ครับ
เพราะว่าเรื่องนิวเคลียร์เนี่ยไม่ได้ เป็นทางออกสุดท้ายหมายความว่าถ้ามันมีสถานการณ์ที่มันนำไปสู่การใช้อาวุธนิวเคลียร์เนี่ย
อืม
คนที่ คิดเรื่องลักษณะนี้ในนาโต้เองจะต้องคิดให้ดีเพราะว่ารัสเซียนั้นมีอาวุธนิวเคลียร์อยู่นะครับการพูดการกระทำหรือการแสดงออกอะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องคำนึงให้ดีถึงผลกระทบที่จะตามมาไปฟังเสียงท่านอุปทูตครับโดยที่โพลายันสกี้ครับ
ครับ
If Russia is provoked by NATO, if Russia is attacked by NATO, I don't know. So we are nuclear power. Why not?
You think that's a legitimate thing to be saying, though?
I don't think it's the right thing to be saying, but it's not the right thing to threaten Russia and to try to interfere. So when you're dealing with the nuclear power, of course you have to calculate all the possible outcomes of your behavior. That's what I'm going to say.
โอ้ อืม
อันนี้ก็เป็นคำถามหลังจากที่เราดูสำนักข่าวต่างประเทศ
ครับ
ช่วงวันสองวันนะครับพูดเรื่องอาวุธเคมีแล้วก็พูดเรื่องอาวุธนิวเคลียร์
อืม
ก็เลยมีการถามตรงนี้เนี่ย
ฮะ
ทางทูตก็ชี้แจงบอกว่าถ้าถูกคุกคามนะครับหรือมีการแทรกแซง ก็ต้องคิดให้ดีนะเพราะว่าในส่วนของ
อืม
รัสเซียเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์เพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาถึงสิ่งที่จะเกิดตามมาผมว่าอันนี้
อืม
คือสงครามนิวเคลียร์นี่สงครามโลกครั้งที่สามนี่มัน
อืม
ในสถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ยครับมันดูแล้วมันไม่น่าจะพัฒนาไปตรงนั้นนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดความขัดแย้งมันขยายวง
อาใช่
คือจากยูเครนเนี่ยครับ
อืม
แล้วเป็นนาโต้เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยครับ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่เป็นข้อกังวลอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็เช้านี้เหมือนกันครับ เจนส์สโตลเทนเบิร์กเนี่ย ก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวเพราะว่าเขาจะมีการประชุมกันที่กรุงบรัสเซลส์นักข่าวก็ถามเรื่องนี้ ถามในเรื่องของถ้าเกิดรัสเซียใช้นิวเคลียร์เนี่ย
อืม อืม
มันจะเป็นยังไงนาโต้จะป้องกันยังไง
อืม
ซึ่งเจนส์สโตลเทนเบิร์กก็บอกว่าเนี่ยสงครามนิวเคลียร์นี่ ถ้าใช้นี่มันไม่มีใครชนะนะครับความหายนะความเสียหายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันร้ายแรงมากแล้วนาโต้ก็ดำเนินการทุกทางในการที่จะให้สงครามยูเครนเนี่ยมันจำกัดวงอยู่แค่นั้นก็คือหมายความว่า
ใช่ อืม ในยูเครนอืมอืม
จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องจะไม่เข้าไปยุ่งเพราะว่า
ครับ
ถ้ามันเข้าไปเนี่ยครับมันก็จะเป็นการขยายวงเป็นการความขัดแย้งระหว่างนาโต้กับทางรัสเซียโดยตรงเลยไปฟังอีกเสียงครับเจนส์สโตลเทนเบิร์กเลขานาโต้ครับให้สัมภาษณ์ก่อนประชุม
อืม
summit นะครับ
อืม
ที่นาโต้ที่บรัสเซลส์ครับวันนี้ครับ
ครับ
Russia must stop its nuclear saber rattling. This is dangerous and it is irresponsible. NATO is there to protect and defend all allies, and we convey a very clear message to Russia that the nuclear war cannot be won and should never be fought. And it just highlights the importance of ending the war in Ukraine, because we need to do everything we can to prevent the war from escalating beyond Ukraine and becoming even more deadly and even more dangerous than what we see today.
โอ้ อืมอืม
ซึ่งเจสโตเดนเบิร์กเนี่ยก็ไม่ได้ตอบคำถามนะเพราะว่านักข่าวเนี่ยเขาถามว่าเฮ้ยถ้ารัสเซียใช้นิวเคลียร์เนี่ย
อืมอืม
นาโต้จะมีการป้องกันอย่างไรโอ้โหมันจะไปป้องกันยังไงนะครับคือนิวเคลียร์นี่มันก็เรือหายกันหมดครับ
อืม ใช่ ใช่ใช่
ก็คือความวิบัติจากอาวุธที่มันร้ายแรงเนี่ยครับ
อืม
แล้วฝั่งรัสเซียเองเนี่ยก็พยายามพูดย้ำในเรื่องนี้ก็เหมือนกับเป็นการเตือนเป็นการปรามนาโต้นะครับเพราะว่าสถานการณ์ในยูเครนตอนนี้เราก็จะเห็นครับว่านอกจากวันนี้ประชุมนาโต้เสร็จก็
อืมอืม
G7 ก็คงจะเป็นเรื่องของความช่วยเหลือ
อืม ครับ
ที่ทางชาติตะวันตกนะครับจะสนับสนุนด้านอาวุธคือไม่ส่งกำลังทหารเข้าไป
อืม
แล้วก็ไม่ได้ส่งเครื่องบินนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการพูดกันถึงเรื่องเครื่องบินที่โปแลนด์นั้นใช้เครื่องบินมิกเช่นเดียวกับทางยูเครนก็จะส่งให้แต่ความ ตอนนี้ก็เรื่องนี้ก็เลิกไปเพราะว่ากังวลว่ามันอาจจะเป็นการไปยั่วยุแล้วก็ทางรัสเซียเองก็พูดมาตลอดว่าเขาก็มีความชอบธรรมนะครับในการที่จะโจมตีในส่วนของการขนกำลังอาวุธ
อืม อืม ยูเครน อืม อืม
เข้าไปในยูเครนจากทางยุโรปตะวันออกเนี่ยครับ
ครับ ใช่
อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเราก็จะเห็นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่
อืม
รัสเซียก็แถลงข่าวเรื่องการใช้ hypersonic missile จรวด
อืม
ความเร็วสูง
ครับ ครับ
สูงกว่าเสียงวิ่งเร็วกว่าเสียงนี่5 เท่าถึง10 เท่าเนี่ยครับ
ความเร็วเหนือเสียงอืม ครับครับครับ
ก็เป็นอาวุธที่ยังไม่มี Air Defense System นะครับระบบป้องกันภัยทางอากาศ
ใช่ ที่จะป้องกันได้
ที่สามารถป้องกันตรงนี้ได้
อืมครับอืม
แล้วตอนนั้นข่าวที่ออกมานี่เขาก็โจมตีไป2ที่นะครับ
อืม
เป็นคลังอาวุธที่ติดกับชายแดนของทาง
ตะวันตก
โปแลนด์นอกอีกอันหนึ่งก็เป็นชายแดนของทางโรมาเนีย
อืม ครับ ทางใต้ อืมครับ
อันนั้นเป็นคลังน้ำมัน
ใช่
ก็มีการวิเคราะห์กันว่าเฮ้ย รัสเซียแถลงข่าวเรื่องนี้แล้วบอกใช้อาวุธชนิดนี้ทั้งที่สถานการณ์ในยูเครนเนี่ยครับอาวุธทั่วไปเนี่ยรัสเซียใช้นี่ก็น่าจะเอาอยู่อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธที่มันมี
อืม
ประสิทธิภาพในการทำลายล้างที่มันร้ายแรงนะครับคนก็มองว่าเนี่ยการที่รัสเซียแถลงข่าวแล้วบอกว่าใช้
อืมอืมอืม
hypersonic missile นี่ก็เป็นการปรามชาติตะวันตกโดยเฉพาะนาโต้นี่แหละครับ
อืม ครับ
ว่าถ้าเข้ามา ยุ่งเกี่ยวในยูเครนเนี่ยครับก็คงจะต้อง
เออ
มีมาตรการตอบโต้ในลักษณะนี้คือถ้าดูสถานการณ์นะครับท่านผู้ฟังคุณวาสนพงศ์เนี่ย
เข้มข้นขึ้น อือฮึ
มันเห็นเลยครับว่าวันนี้สถานการณ์ในยูเครนเหมือนกับมันหยุดนิ่งนะครับแต่ว่าปฏิบัติการทางทหารเนี่ยยังเข้มข้นอยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะครับหลังจากที่ยึดเมืองท่าเคอร์ซอนได้เนี่ยครับ
อืม อือฮึอืม
2 วันที่ผ่านมานี่ก็มีปฏิบัติการ ทางทหารที่รุนแรงมาก
ครับ
ถล่มมาริยูโพนะครับตอนนี้มาริยูโพเนี่ย
อืม
ดูแล้วมันโอ้โหไม่ต่างจากสถานการณ์
เละ อืม
ของซีเรียนะ
ใช่
หลายเมืองในซีเรียที่ถูกทำลายล้าง
เละใช่สภาพเละอืม
เพราะสงครามตอนนั้นแล้วก็ใช้อาวุธ ทุกอย่างถล่มนะครับมาริยูโพลนี่
ครับ
ยังไงเสียรัสเซียก็จะต้องยึดให้ได้ครับ
อืม
เพราะความสำคัญที่มันเป็น land corridor นะครับ
อือฮึ
เชื่อม แหลมไครเมียกับทาง
กับดอนบาสอืม
แคว้นดอนบาสนะครับ
ครับ ครับ
แล้วสถานการณ์วันสองวันเราก็จะเห็นข่าวเรื่องมาริยูโพลเรื่องของการเปิดเส้นทาง humanitarian corridor เส้นทางด้านมนุษยธรรมอพยพคนออกยังมีคนตกค้างอยู่
อืม มนุษยธรรมครับ เป็นแสนอืม
ปิดล้อมเมืองน้ำอาวุธ
ใช่
ไฟฟ้านะครับโทรศัพท์ตัดขาดหมด
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ต้องติดตามอีกอันหนึ่งครับที่น่าสนใจคือเมืองนิโคลาเยฟ
อ่าอันนั้นแหละที่โดนโจมตีอืม
อันนี้ก็คือเมืองที่อยู่บนทางผ่านเคอร์ซอนนี่เขายึดได้แล้วทางใต้ของ
ครับ ครับ
และทางใต้ของยูเครนเนี่ยมี3 เมืองท่าสำคัญเนาะ
ใต้ยูเครนครับ ครับ
มีเคอร์ซอนมีมาริยูโพลกำลังจะได้แต่โอเดสาเนี่ยครับ
ยังโปร่งอยู่อืม
ยังไม่ได้มีปฏิบัติการทางทหาร
ครับ
แต่ว่าข่าวที่ผ่านมาก็ทางบอกว่ากองทัพเรือของรัสเซียเอง
เตรียมแล้ว
ก็มีวางกำลังในแบล็กซีนะครับ
อืม ครับ
เตรียมยกพลขึ้นบกมีเรือ ยกพลขึ้นบกอยู่เตรียมพร้อมแต่ว่า
อืมอืม
มันต้องมีกำลังทหารราบที่ไปหนุนเสริมนะครับตอนนี้
บุกเข้าไปอืม
ก็เข้าไปจากเคอร์ซอนแล้วก็ไปยันกันอยู่ที่นิโคลาเยฟ
ครับ
นิโคลาเยฟนี่ก็เป็นทางผ่านใช่ครับ
นิโคลเยฟ อืม นี่คือเมือง
ที่จะต้อง
คือเมืองที่ไอ้เจ้าไฮเปอร์
ยึดเมืองนี้ได้นะครับก่อนที่จะไปโอเดสานะครับ
อ่า ครับ
เพราะนั้นสถานการณ์ภาคใต้ของรัสเซียนี่ต้องบอกว่าเป็นไปตามเป้าที่วางไว้นะครับแต่ว่าที่กรุงคีฟในเมืองหลวงนั้น
อืม
สถานการณ์มันก็ยังหยุดนิ่งอันนี้ก็คงมีการปรับกำลังทางทหารหลังจากที่ทางนาโต้ก็เปิดเผยตัวเลขเป็นครั้งแรกเนาะเชื่อได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับก็อ้างอาจจะเป็นอ้างของทางยูเครนบอกว่า
อืมอืม ครับ อืมอืมอืม ครับ
รัสเซียนี่เสียทหารไปแล้วระหว่าง 7,000 ถึง 15,000 คน
อืมอืม
ในขณะที่สำนักข่าวของเยอรมันครับ DW เนี่ยให้ตัวเลขเสียชีวิตอยู่ที่ 6,000 เพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่ตอนเหนือนะครับ
อ่า ครับ
ที่เมืองกรุงคีฟนั้นเขายกกำลังลงมาจากเบลารุส แล้วก็ตอนนี้มีการ ปรับเติมเสริมกำลังนะครับที่ว่าเอา Pacific Fleet เนี่ยเอากองกำลังรัสเซียที่ประจำการในแปซิฟิกเนี่ยครับ
อืมอืม
หมายถึงว่าเอากลับมาเพื่อที่จะปรับกำลังตรงนี้แล้วก็เสริมกำลังทหารเข้าไปแล้วเรื่องหนึ่งที่เมื่อวานนี้เราคุยกันก็คือสถานการณ์ในเบลารุสมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่
อืมอืม อ่า จะเข้ามาร่วมรบอืมยูกาเซนโก
ผู้นำเนี่ยครับ เขาจะประกาศสงครามเข้าร่วมนะครับซึ่งเมื่อวันเสาร์เขาก็อพยพนักการทูตทั้งหมดในกรุงคีฟเนี่ยครับ
ครับ
กับเบลารุส
ครับ
แล้ววันเมื่อวานนี้ทางเบลารุสเองก็ ไล่นักการทูตนะครับส่วนใหญ่ออกหมดเลย
อืม อืมอืม
เหลือแต่ทูตแล้วก็เจ้าหน้าที่ทูตอีก 3-4 คน
ครับ
อันนี้ก็เห็นถึงบรรยากาศที่มันเริ่มตึงๆทางด้านการทูต
อืม
ระหว่างเบลารุส
กับยูเครนครับพี่เป๊ปคือสถานการณ์เนี่ยมันเข้มข้นขึ้นเป็นระยะเป็นระดับนะเพราะว่าคือไอ้จรวดไฮเปอร์โซนิกที่เราพูดกันอยู่เนี่ยมันเป็นจรวดที่ติดหัวรบนิวเคลียร์ได้และแน่นอนความเร็วมันระดับ5มัคคือความเร็วระดับ5หรือ10เท่าของความเร็วเสียงแล้วมันก็บินแบบขนานไปกับพื้นโลกเนี่ยมันป้องกันไม่ได้โดยไอ้ระบบป้องกันภัยทางอากาศดังนั้นถ้าติดหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยมันก็ดูไม่จืดละ
กับยูเครนครับ ครับ ครับ
ทีนี้ขณะเดียวกันเนี่ยนักการทูตรวมทั้งทุกคนของรัสเซียเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ไปทางเดียวกันหมดว่าตอนที่ห้ามไม่ให้ยูเครนเข้านาโต้เนี่ยก็ไม่มีใครฟังก็ยังยืนยันจะเข้านาโต้ดังนั้นไอ้การบุกเนี่ยมันเลยเกิดขึ้นในขณะเดียวกันก็รัสเซียเรียกเป็นปฏิบัติการพิเศษก็ว่ากันในขณะเดียวกันตอนนี้ก็เตือนว่าอย่าให้นาโต้เนี่ยเข้ามาสนับสนุนกองกำลังซึ่งก่อนหน้านี้ก็สนับสนุนไปแล้วคือส่งไอ้พวกปืนบาซูก้าส่งเงินเป็นจำนวนมหาศาลจากอเมริกาแล้วก็นาโต้เนี่ยเข้าไปในยูเครนไอ้บาซูก้าประทับไหล่เนี่ยมันเป็นจรวดที่สามารถยิงไปที่ขบวนรถหุ้มเกราะหรือยิงไปที่เครื่องบินทางอากาศได้ใช่
เครื่องบินก็ได้นะครับใช่รถถังรถหุ้มเกราะ
ใช่ ใช่ ใช่ดังนั้นเนี่ยก็ถูกตอบโต้ด้วยไฮเปอร์โซนิก2ลูกอย่างที่ว่าไปขณะเดียวกันตอนนี้ก็ไม่มีการพูดถึงนิวเคลียร์ซึ่งไม่เคยมีการพูดถึงมาก่อนบนโลกใบนี้ว่าจะมีการใช้นิวเคลียร์แต่รอบนี้พูด
คือ
ดังนั้นคุณผู้ฟัง
พูดบ่อยพูดย้ำ
มันใช่พูดบ่อยแล้วพูดทั้งสองฝั่งคือแน่นอนว่า คุณปูตินพูดถึงไม่ได้เอ่ยคำว่านิวเคลียร์แต่พูดว่า ความเสียหายที่ไม่เคยมีมาก่อนแน่นอนทุกคนหมายถึงนิวเคลียร์แน่แล้วนักข่าวก็ถามถึงภัยของนิวเคลียร์เนี่ยกับทางนาโตซึ่งก็ไม่มีใครตอบได้ว่ามันป้องกันได้เพราะมันป้องกันไม่ได้แล้วทุกฝ่ายมีหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัสเซียมีมากกว่าคือถ้าเอาอาวุธนิวเคลียร์ของอเมริการวมกับของชาติยุโรปอย่างอังกฤษฝรั่งเศสรวมกันแล้วยังไม่เท่ากับรัสเซียมีแต่คุณผู้ฟังพี่เป๊ปเราทราบดีว่าไม่ต้องมีมากแค่ไม่กี่ลูก ก็พังเรือหายอย่างพี่เป๊ปว่ากันแล้วทั้งโลกก็ถือว่าสถานการณ์ดุเดือดเข้มข้นสัปดาห์นี้เดี๋ยวคงติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับว่า G7 แล้วก็กลุ่มชาติพันธมิตรทางฝั่งตะวันตกเขาจะว่ายังไงรอฟังแถลงข่าวได้เลย เข้มข้นเข้มข้นพี่เป๊ปใจเต้นนะเนี่ยใจเต้น
ครับ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้นี่ก็คือส่วนใหญ่มันเป็นสำนักข่าวตะวันตกเนาะ
อืม
ถ้าเราดูถ้าติดตามของรัสเซียเนี่ยมันก็ต้องดูสำนักข่าว RT
ใช่
ซึ่งเขาก็จะมีรายงานมีการชี้แจงอย่างวันก่อนที่ผมส่งข่าวให้คุณวาสนพงศ์ดูนะครับน่าสนใจเหมือนกัน
อ่า ครับ
เป็นความเห็นของรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศของจีน
อืม
แล้วเขาก็ให้มุมมองที่พูดถึงสถานการณ์ในยูเครนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยครับ
ครับครับ
มันปฏิเสธไม่ได้ครับว่าสาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยมาจาก การคุกคามรัสเซียจากกลุ่มนาโต้นะครับ
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้ชาติตะวันตกอาจจะไม่เห็นอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาในเมื่อยุโรปตะวันออกมาร่วมงานกับทางนาโต้เข้ามาร่วมนะครับทั้งกลุ่มประเทศบอลติกลัตเวียลิทัวเนียเอสโตเนียเข้ามาอยู่ในนาโต้ด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งที่รัฐมนตรีช่วยต่างประเทศจีนนี้ท่านพูดก็คือว่า
อืม ฮะ
ไอ้ลักษณะนี้ครับมันเป็นความร่วมมือด้านการทหารของนาโต้แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็เป็นการไปคุกคามความมั่นคงของรัสเซีย
อืม ครับ อืมอืมอืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นการสะท้อนมุมมองที่รัสเซียเขาสะท้อนบอกตลอดเลยว่า
อืม
เอ้าไหน ไหนหลังจากโซเวียตล่มสลายเคยบอกว่าจะไม่ขยาย
อืม
กำลังนาโต้ขยายอิทธิพล
ของนาโตอืมอืมอืม
ออกมาทางตะวันออกนะครับ
ครับครับ
แล้วตอนนี้กลุ่มบอลติกนั้นที่ติดกับรัสเซียเลยเนี่ยครับ
อืม
ก็
ไปหมดแล้ว
เป็นส่วนหนึ่งของนาโต้
นาโตไปหมดแล้วอืม
แล้วที่ติดอีกก็คือเรื่องของยูเครนแต่ว่ายูเครนมันก็ยังคลาคาซัง
ใช่ ใช่ใช่ซึ่ง
ซึ่งประเด็นนี้ผมว่าก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจ
อืม